อันนี้คือคุณจำไว้ใช้ตลอดการนำเสนอจูรี่แบบ การเล่าเรื่องภายในเวลาจำกัด ปกติคุณเคยเล่าแบบไหน เล่าไปเรื่อยๆ คุณเคยวางแผนการนำเสนอไหมทำไง ตอนเขียนสคริปต์ไว้ก่อนเนี่ยเขียนจากอะไร ดินสอที่มางานตัวเอง concept ไล่ไปตาม step ที่เคยทำมาใช่ป่ะ แบบนั้นถือว่าเป็น skill เบื้องต้นแล้วกัน ถ้าใครมาเล่าตามใบส่งงานที่ผมบอกอะบทที่ 1 มีอะไรบ้างเงี้ยเรียบร้อยน่าเบื่อโคตรๆเพราะงั้นเทคนิคการเล่าเรื่องภายในเวลาจำกัดเนี่ยมันมีอยู่ วันนี้ผมจะสอนคร่าวๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องจำทุกอย่างไปใช้นะ ให้คุณคิดว่าถ้าคุณมีเวลาเล่าเรื่องแค่ 7 นาที 5 นาที หรือแม้แต่ 30 วินาที ถ้าคุณมีเวลาน้อยมากๆ 30 วินาทีเนี้ยคุณจะเล่ายังไงให้คนอื่นเขาเข้าใจวิทยานิพนธ์ของคุณ คุณจะเล่ายังไง ปกติเวลาคุณนำเสนอคนที่ฟังงานของคุณเนี่ยเขารู้สึกแบบไหน ซ้ายหรือขวา ซ้ายอย่างมั่นใจ ส่วนใหญ่ที่คุณเห็น reaction จากผู้ฟัง คุณลองถามตัวเองดูจากประสบการณ์ของคุณที่คุณนำเสนอมา คุณทำให้ผู้ฟังรู้สึกแบบไหน ในเมื่อคุณนำเสนอมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วตั้งแต่ปี1เนี่ยมาปี5เนี่ย คุณเคยทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกเหมือนทางขวาบ้างไหม มีสักครั้งสองครั้งไหม มีเหรอ แล้วเขาแบบปลื้มปิติ ยินดี ว้าวเลย โอ้โห ดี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 ตอนนั้นคุณทำยังไง เล่าเรื่องที่เขาไม่คิดว่าเราจะเล่า น่าสนใจ น่าสนใจทำให้เขาเซอร์ไพรส์ดี ใช่ อันนั้นก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ดีนะ ใครก็ตามที่ยังคิดว่าตัวเองเล่าแล้วเป็นทางซ้ายอยู่เนี่ย คุณต้องรีบเปลี่ยนแล้วนะ คุณต้องเข้าใจว่าอย่างนี้ อาจารย์วิทยานิพนธ์น่ะถูกบังคับให้ต้องมาฟังพวกคุณ ถูกปะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยอาจารย์วิทยานิพนธ์หยิบมือถือขึ้นมา คุณรู้ได้เลย นั่นน่ะ คุณน่าเบื่อ โครงการนี้ไม่น่าสนใจสำหรับผมนะ แค่นั้นเลย ถ้าอาจารย์เขาทำงานไปด้วย ทางคุณไปด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ฟังคุณหรอก เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจ แต่เขาต้องทำหน้าที่เขาก็ต้องมานั่งฟังคุณ คุณนึกแบบนั้นไว้เลย เพราะงั้นการทำ presentation หรือการนำเสนอเนี่ย มันไม่ควรจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนทางซ้ายนะครับ สถานการณ์จริงเป็นแบบเนี้ย ทางขวาเนี่ยเห็นว่ามีแต่ข้อมูล มีแต่กราฟ มีแต่เทคอะไรไม่รู้ ก็ไม่เห็นมีใครฟัง อะไรเป็นเรื่องที่เสียเวลามากๆ เสียเวลามากๆนะ ไม่ได้ประโยชน์ด้วย ปกติแล้วเวลาเรานำเสนอเนี่ย โดยเฉพาะการเรียนการสอนนะ เรานำเสนอเพื่อเราจะเอา reflect กลับมา หมายความว่าเราจะเอาข้อมูลบางอย่างที่อาจารย์คิดกลับมาปรับปรุงถูกปะถ้าเขาไม่ฟังเขาไม่รู้เรื่อง แล้วเราจะเอาอะไรมาคิดวะเขาก็ไกด์ไปทางที่เขาพบเห็น เขาไม่ได้ไกด์ไปทางที่เราต้องการ กับการเนี้ยถ้าคุณมีลีลาในการเล่าเรื่อง คุณมีลีลาในการ present แล้วเขาสนใจคุณนะเขาจะเข้าใจงานคุณมากขึ้น เขาจะ comment ได้ตรงจุดมากขึ้น หัวใจหลักของการเล่าเรื่องเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้หมายความว่า มันเป็นหลักสูตรตายตัว แต่ว่าเป็นเรื่องหลักที่คุณต้องคิดแล้วกัน เรื่องแรกคือคุณต้องรู้จักผู้ฟังของคุณก่อน ผู้ฟังของคุณตอนนี้ jury thesis คือใคร ตอนแรกคืออาจารย์กรรมการวิทยานิพนธ์ถูกปะบางคนก็เป็นอาจารย์ประจำบางคนก็เป็นสถาปนิกวิชาชีพ บางคนเป็นอาจารย์พิเศษ แต่ละคนมีมุมมองต่อวิทยานิพนธ์ไม่เหมือนกัน เพราะคุณต้องรู้ว่าเขามีมุมมองกับการตรวจวิทยานิพนธ์ยังไง วิธีคิดของเขาเป็นยังไง พื้นฐานความรู้เขาเป็นยังไง ประสบการณ์ที่เขาเคยมีเขาตรวจวิทยานิพนธ์มาหลายรอบแล้วเขามานั่งฟังเบื่อๆเป็นพันครั้งแล้วไม่ถึงหรอกมั้งคุณรู้อยู่แล้วว่าคณะกรรมการเขาจะรู้สึกยังไงใช่ป่ะ แล้วคุณจะทำยังไงต่อ คุณต้องคิดให้ได้ว่า เขาอยากฟังอะไร เขาอยากฟังอะไร คนที่เป็นอาจารย์หรือว่ากรรมการ thesis ทุกคนน่ะเขาคงไม่ใจแคบถึงขนาดไม่ฟังอะไรเลยที่เขาไม่สนใจหรอก เขาฟังแต่เขาถ้าเขาฟังแล้วเขาไม่เข้าใจ เขาไม่รู้เรื่อง หรือโครงการมันน่าเบื่อ เคยเห็นทั่วๆไปซื่อๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากฟังอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณต่อไปนะทำงานนะลูกค้าคุณหรือว่า audience ของคุณเนี่ยเป็นคนแบบไหน เป็นเด็กเป็นวัยรุ่น เป็นคนแก่ เป็นศาสตราจารย์ เป็นคนมีชื่อเสียงทางสังคม ความเชื่อความคิดของเขาก็ไม่เหมือนกัน เพราะงั้นการทำ presentation มันจะเหมือนเดิมไม่ได้ ไม่น่าได้ แต่เนื้อหาเหมือนเดิมเป็นเรื่องปกติ แต่ present อาจจะไม่เหมือนเดิม อันที่สองคือคุณต้องรู้ว่าเนื้อหาของคุณคืออะไรกันแน่ แล้วเนื้อหาของคุณเนี่ยเนื้อหาหลักๆของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆอย่างไร อันนี้คือทีเด็ดเลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องถูกปะแต่คุณต้องรู้ว่าเรื่องของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆยังไงบ้าง สมมุติว่าคุณทำโครงการเพื่อชุมชนอย่างเงี้ย ถ้าเขาถามมาว่าโครงการเพื่อชุมชน แล้วคุณจะเอารายได้จากไหนมา operate building ที่คุณสร้างขึ้น คุณไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเลย ไม่รู้เรื่องการหารายได้เลยจบเลย ในเมื่อไม่มีเงินเข้ามาแล้วเอาอะไร renovate เอาอะไรซ่อม จ่ายค่าพนักงานยังไง แค่นี้ก็ไปไม่เป็นละ ถูกปะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเล่าทุกเรื่องนะ คุณเล่าแค่เรื่องหลัก แต่คุณรู้เรื่องรอบๆ แค่นั้นเอง คุณต้องรู้ว่าเรื่องหลักๆของคุณที่คุณกำลังนำเสนออยู่เนี่ยคือเรื่องอะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆ อย่างไรบ้าง อันต่อมาคือคุณต้องรู้ว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไง situation คือสถานการณ์นะนำเสนอ thesis เนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างนี้ทุกคนแทบทุกคน นั่นคือคุณยืนอยู่หน้าชั้น คุณมานั่งตรงนี้ แล้วคุณก็มีสไลด์ แล้วสไลด์มันก็เปิดผ่านไปทีละหน้าปั๊บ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 ใช่ปะคณะกรรมการก็นั่งฟังไป สถานการณ์เป็นอย่างนี้แทบจะตลอดอาจจะมีแบบคุณต้องยืนพูดไม่มีสไลด์แล้วมีแต่เพลทอย่างเงี้ยก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งถูกไหมหรือคุณนำเสนอ thesis ของคุณในผ่านนิทรรศการ คุณไม่อยู่ตรงนั้น คุณมีแต่ของเพจอันนึงโมเดล กี่ตัวไม่รู้ไปวางอยู่ ก็อีกสถานการณ์หนึ่งอีกเพราะงั้นแต่ละสถานการณ์แต่ละสถานที่คุณ present ไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่คุณไปสัมภาษณ์งานเขาให้เล่า thesis ของคุณ 30 วิเขามี portfolio ของคุณคุณใส่เนื้อหา thesis อะไรไปไม่รู้ คุณจะเล่ายังไงสถานการณ์แต่ละสถานการณ์วิธีการเล่าเรื่องวิธีการนำเสนอไม่เหมือนกันเลยสักอันแต่บางสถานการณ์คุณดีไซน์ได้เพราะงั้นคุณจะดีไซน์มันยังไง ปกติแล้วก็คือมีสไลด์1 2 3 4ว่าไป คุณจะเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ คุณจะเอาภาพมาแปะรอบห้องสร้างบรรยากาศให้คณะกรรมการก็ไม่มีใครว่า หรือคุณจะเอากระดาษใหญ่ๆมาวางบนโต๊ะคณะกรรมการก็ไม่มีใครว่า คุณจะเอาหนังสือมาเล่มหนึ่งเพื่อให้เขาเปิดคู่ไปด้วย ก็ไม่มีใครว่าอะไรใช่ไหมอยู่ที่ว่าคุณจะสร้างสถานการณ์ยังไง ให้คุณจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณนำเสนอเป็น PowerPoint ข้อมูลหน้าที่ 1 กับหน้าที่ 2 มันมักจะตัดขาดออกจากกันพอคุณเปลี่ยนปั๊บเนื้อหามันเปลี่ยนละถูกป่ะถ้าคณะกรรมการเขาเผลอเล่นมือถือ คุณ present น่าเบื่อเขาก็จำไม่ได้หรอกใครจะไปจำได้ใช่ไหมคุณยังจำไม่ได้เลยงั้นทำยังไง คุณไปดีไซน์อันสุดท้ายอันนี้คือคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน Presentation มันส่วนใหญ่มันลอกกันไม่ได้นะคุณต้องเป็นตัวคุณนั่นแหละคุณต้องมีตัวคุณอยู่ในนั้นอยู่ในการนำเสนอทุกครั้งนี่คุณรู้อยู่เลยว่า อันเนี้ยโทนี่สตาร์กแน่นอนใช่ป่ะเพราะว่าเวลาเขานำเสนอเขาจะอะไรแบบนี้ตลอดไม่ว่าจะเป็นกี่ซีนกี่ซีนในหนังเรื่องนี้โทนี่สตาร์กก็จะแบบเปิดตัวอลังการหรือปิดฉากแบบโอ้โหว้าวทุกครั้งอันนี้คือเป็นตัวของเขาเนี่ยนี่แล้วแต่ว่าคุณจะดีไซน์ยังไงนะครับนี่4ข้อที่คุณต้องรู้4 no นะครับรู้ว่าผู้ฟังเป็นใครรู้ว่าเนื้อหาคุณเป็นยังไงรู้ว่าสถานการณ์เป็นไหนแล้วก็รู้ตัวเองนะอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมไปถาม ChatGPT มาแล้วผมก็มาสอนดีปะสมัยนี้มันเรียนกันง่ายนะผมไปอ่านมาด้วยผมอ่านมาเพิ่มด้วยว่าเทคนิคการนำเสนอเป็นยังไงอันแรกคือเปิดให้โดนประโยคสั้นๆเป็นภาพหรือเป็นคำถามสะกิดใจก็ได้อันนี้วิธีการนำเสนอง่ายๆเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันน่าเบื่อมากๆนะแบบอยู่ดีๆสวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมา present เรื่องที่มานี้ของหนูมาจากโครงการนี้จากนโยบายแผนภาครัฐแค่นี้ก็ง่วงแล้วป่ะหรือสมมติว่าคุณมาแบบ อาจารย์ครับ ผมคิดว่า ปทุมธานีอ่ะ มันต้องมีอนุสาวรีย์คุณเพชรเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากเห็นไหมน่าสนใจกว่าตั้งเยอะแต่ไม่รู้ว่าเนื้อหามันประโยงกันยังไงนะแต่มันน่าสนใจกว่าอันที่2คือ1สารหลักคุณอย่า present เปรอะไปหมดเวลาออกแบบการนำเสนอปกติแล้วถ้าคนเก่งๆอ่ะเขาจะมี structure คือการดีไซน์โครงสร้างการนำเสนอเนื้อหาที่เขาจะต้องสื่อออกไปให้ผู้รับสารรู้เนี่ยจะมีอยู่เรื่องเดียวเวลาแค่7นาที5นาทีเนี่ยมันมีเยอะไม่ได้หรอกมีแค่เรื่องเดียวใจความเดียวเอาให้เขาจำได้ทุกสไลด์เนี่ยต้องส่งถึงสารหลักนั้นที่เราดีไซน์มาไว้สุดท้ายคือไม่ต้องเล่าทุกเรื่องนะครับรู้แต่ไม่ต้องเล่ารอให้เขาถามรู้นะแต่ไม่ต้องเล่าถ้าไม่ใช่ทีเด็ดของเราไม่ได้เป็นประโยชน์ไม่ต้องเล่าไม่ได้ส่งผลต่อสารหลักที่เราจะนำเสนอไม่ต้องเล่าอันที่3คือให้เล่าเรื่องไม่ใช่การบอกข้อมูลพยายามร้อยเรียงมาร้อยเรียงโครงสร้างที่เราจะเล่ามาไม่เอาแบบพูดไปตามสไลด์ตามเทคน่าเบื่อมากๆไม่เอาลองดีไซน์โครงสร้างของการเล่าเรื่องให้คิดถึงว่าการเดินทางของผู้ฟังหมายถึงว่าคนฟังเราจะรู้สึกยังไงเขาจะรับรู้อะไรและเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะคิดเห็นไปในทางไหนอันข้างล่างเนี้ยมันมีโครงสร้างอยู่โครงสร้างที่ผมเคยไปศึกษามาแล้วมันเป็นประมาณเนี้ยซึ่งมันก็ง่ายๆนะแต่มันก็น่ารำคาญเหมือนกันคือมุมผมมันน่าเบื่อแล้วแต่เอาไปใช้ก่อนก็ได้เริ่มต้นด้วยปัญหาแนวคิดวิธีการผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้หรือว่าคุณค่าที่จะเกิดขึ้นต่อเขาและเราเนี่ยอันนี้โครงสร้างง่ายๆคุณเคยรู้จักคำว่า three act structure ป่ะคุณเคยดูหนังป่ะหนังมันมีโครงสร้างละเอียดมากนะโครงสร้างหนังเริ่มต้นอยู่ดีมาจุดพีคเลยไหมบางทีก็มีถูกป่ะนั่นหมายความว่าเขากำลังฉีกจากคำหนดเดิมๆอยู่ทำให้คุณสนใจเขารู้อยู่แล้วว่าผู้ฟังก็รู้ว่าเปิดมาก็ต้องค่อยๆดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆรู้จักมีเมนโต้ป่ะหนังเรื่องมีเมนโต้มันสลับหลังมาหน้าเล่าปลายทางก่อนแล้วไปถึงต้นทาง เนี่ยอันนี้มันถึงหนังมันถึงดังไงเพราะว่าเขาดีไซน์โครงสร้างไง Three Act Structure เนี่ยคือเริ่มจากปูพื้นก่อนเล่าบริบทเล่าบรรยากาศเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เจออุปสรรคยังไง peak ตรงไหนแก้ปัญหายังไงจบเนี่ย Three Act จะเอาวิธีการแบบนี้มาใช้ในการนำเสนอของวิทยานิพนธ์เราก็ได้เล่าบริบทเล่าสถานการณ์ก่อนว่าตอนนี้โลกเป็นทางไหนประเทศไทยมันยังไงจังหวัดนี้แย่ขนาดไหนหรือไม่รู้อะเล่าบริบทก่อนอันนี้นักศึกษามองเทพทำกันไม่ค่อยได้ทำไมไม่รู้ภาพนำคำตามปกติเราชอบ copy paste text แล้วก็เอามาเป็นสื่อสไลด์ผมบอกเลยว่าเจ๊งนะครับไม่มีใครเขาอ่านหรอกตอนคุณนำเสนอใครเขาจะไปอ่านใช่ปะเขาก็ฟังคุณพูดก็เอาเทคมาทำไมอ่ะหรือคุณจะเอามาอ่านเองคุณจะมาอ่านให้เขาฟังทำไม ก็คุณก็ปริ้นมาให้เขาอ่านก็ได้ ไม่ต้องให้เขาอ่านแต่ให้เขาเข้าใจได้ ให้คิดง่ายๆว่า1สไลด์เนี่ยคุณใช้ยังไงให้เขาเข้าใจภายใน3วินาที คุณเปิดมาปั๊บเขาดูแป๊บนึงอ๋อเข้าใจแล้วไม่ยากใจความหลักคุณคืออะไรอ่ะอันสุดท้ายคือจบตรึงใจแบบโทนี่สตาร์คคุณทำยังไงไปซื้อโอ่งมาประทัดจบปุ๊บให้เพื่อนจุดสรุปความเชื่อมโยงเพราะว่าสไลด์มันผ่านไปแล้วถูกป่ะเขาอาจจะจำไม่ได้แล้วคุณต้องสรุปจบให้เขาเชื่อมโยงกันทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือทิ้งคำถามไว้เป็นประเด็นสุดท้ายอันข้างล่างเนี่ยคือทีเด็ดเลยคือเปลี่ยนความรู้สึกผู้ฟังเชิงลบก็ได้เชิงไหนก็ได้คุณเปลี่ยนจากเขาเป็นหมั่นไส้คุณก็ได้นะไหนดูดิดูจริงไหนดูดิอย่างเงี้ยได้เหมือนกันอันนี้ตัวอย่างที่น่าเบื่อผมบอกให้ ChatGPT บอกเอาตัวอย่างที่น่าเบื่อมาดิพูดน้ำเสียงราบเรียบเหมือนอ่านรายงานใช้สไลด์เต็มไปด้วยหนังสือ bullet ยาวๆวันนี้ผมจะขอนำเสนอโครงการวิทยานิพนธ์ของผมชื่อการออกแบบศูนย์ชุมชนเมืองโดยมีวัตถุประสงค์3ข้อคือใช่นี่คือตอนพวกเองตอน present งานเลยสวัสดีค่ะหนูชื่อนางงานหนูมีชื่อว่าเสียไปแล้ว30วินาทีเล่ารายละเอียดตัวเลขข้อมูลทุกอย่างชอบมากเลยนะนักศึกษาปี 2559 มีประชากร 72,567,342 คนทำไมอ่ะคือคุณมีเวลาเยอะใช่ไหมคุณคิดดูดิว่าเป็นคุณคุณยังไม่อยากฟังเลยทำไมคุณอยากเล่าอ่ะเป็นทางการคือภาษาป่ะภาษาที่ใช้ป่ะไอการนำเสนอการประชุมอย่างเป็นทางการอย่างราชการอย่างนั้นน่ะเขาทำอย่างนั้นก็ถูกต้องแล้ว word ทุก word ที่เขาพูดออกไปมันถูกบันทึกและถูกอ้างอิงมันถูกอ้างอิงเพราะงั้นน่ะต้องเป็นทางการเป็นเหมือนภาษาเขียนเลยภาษาพูดแบบทางการคือภาษาเขียนเลยแต่นี่การนำเสนอ presentation เชิงไอเดียเชิง concept อย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกจริงปะเนี่ยคุณคิดว่าการนำเสนอแบบสวัสดีค่ะหนูชื่ออย่างนี้มันคือเป็นทางการเหรอทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะไม่คุณดีไซน์ได้คุณดีไซน์เลยทำไงก็ได้ไม่เบื่อสวัสดีค่ะหนูลลิตนะคะเจ๋งกว่าเดิมตั้งเยอะจบเร็วด้วยหรือคุณจะเป็นแบบแนวกันเองสวัสดีค่ะเรียกหนูมะเหมี่ยวก็ได้นะคะเนี่ย ได้ลองดูจารย์ลองคิดดูดิครับว่าถ้าหนูทำโครงการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยความสนุกของผู้คนจะเป็นอย่างไรแน่เป็นไงขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ใช่ป่ะอันนี้คือเด็กอนุบาลเลยคุณครูสอนแบบถูกป้อนข้อมูลอัลกอริทึมมาการนำเสนอเป็นแบบนี้อันนี้ผมให้ ChatGPT เหมือนกันลองร่างอันที่มันน่าสนใจมาดิเริ่มด้วยประโยคกระแทกใจคุณเคยรู้สึกไหมครับว่าคนในเมืองเดียวกันกลับไม่รู้จักกันเลยนี่คือโจทย์ที่ผมอยากแก้ผ่านงานสถาปัตยกรรมเป็นไงแค่นี้ไทยประกันชีวิต ต้องเปลี่ยนน้ำเสียงดิสมมุติว่าคุณบอกว่าเนี่ยเมืองปัจจุบันเนี่ยหนูไป survey มาแล้วคนน่ะขาดที่พบปะกันก็เลยอยากจะออกแบบชุมชนที่มากกว่าตึกแต่เป็นวิธีการเนี่ยแค่นี้เองเนี่ยเขาก็ดีไซน์วิธีการเล่าเรื่อง 4-5 บรรทัดแค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าการนำเสนออันไหนดีกว่ากันแต่เนื้อหาเดียวกันนะนี่มีฉากจบด้วยนี่คือพื้นที่ที่ผมอยากให้ผู้คนเมืองเราได้กลับมาใช้ชีวิตกันอีกครั้งครับดีไซน์ได้นะครับการนำเสนอนะผมเอา thesis ผมมาให้ดูว่าตอนผมนำเสนอเป็นยังไงซึ่งผมบอกได้เลยว่ากากมากไม่ได้หมายความว่าคุณจะเก่งมากตั้งแต่ครั้งแรกถูกปะอันนี้ก็ครั้งแรกของผมกันเหมือนกันในการทำ thesis ผมบอกได้เลยว่าถ้ากลับไปทำ thesis อีกรอบหนึ่งหรือทำแบบนี้ส่งอาจารย์ในสมัยนี้นะผมว่าผมไม่ผ่าน